สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับคลิปนี้คลิปดวงชะตารายสัปดาห์ครับ 14-20 มิถุนายน 2564 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์เนี่ย15 มิถุนาเนี่ยจะย้ายนะหลบจากคลาดราหูเนี่ยนะเข้าสู่ภพลาภะ ดีแล้วชาวลัคนาราศีสิงห์นะสดใสและดาวประจำตัวตนุลาภะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ที่สำคัญคือพ้นคลาดราหูเข้ามาแล้วนะที่ผ่านมาจำได้ไหม26 มิถุนาก็เจอคลาดเนี่ย คลาดพระจันทร์ นะ คลาดจันทร์เพ็ญ พอสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เจอคลาดจันทร์ดับนี่ตอนนี้หมดคลาดแล้วนะครับเพราะอะไรพระจันทร์ไปแล้ว2พระอาทิตย์ย้ายวันที่15 มิถุนายนนะตนุลาภะอยู่คู่กับดาวศุกร์นะเป็นคู่สมพลอันนี้ถือว่าดีนะครับ ดาวเกตอยู่ในภพการเงินนะภพกระดุมพระดาวอังคารอยู่ภพวินาศนะเสาร์อยู่ภพอริพฤหัสเล็งลัคนาเอาละ นะแล้วก็ราหูกับพุธก็ยังอยู่ในภพกัมมะนะแล้วก็มฤตยูอยู่ในภพสุภะ ทีนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ไฮไลท์ <laughs> ของสัปดาห์นี้น่าจะอยู่วันที่16ถูกไหม16 มิถุนาเป็นวันเขาเรียกว่าเป็นวันความหวัง16 มิถุนาวันอะไร14 วันจันทร์15 วันอังคาร16 วันพุธ16 วันพุธบริวารอายุเดชสี นะราหูกับพุธเนี่ยอยู่ด้วยกันในภพกรรมะการงานแต่ทีเนี้ยถ้าถามว่าดาวเด่นเลขดีวันที่16เนี่ย ก็ต้องบอกครับ วันที่16อ่ะพระจันทร์เนี่ยนะ14อยู่ที่ราศีกรกฎภพวินาศ15 16เนี่ยกุมลัคนา17 18 19อยู่ภพการเงิน20อยู่ที่ภพสหัชชะ เห็นไหม16 มิถุนาพระจันทร์เป็นไงกุมลัก พระจันทร์กุมลักแล้วมีดาวพฤหัสเล็งนี่ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องใส่ใจพระจันทร์กับพฤหัส เป็นหลักก่อน นะเป็นหลักก่อนดาวประจำตัวเป็นยังไงล่ะ ลาภะไงดาวอาทิตย์เห็นไหมอยู่คู่กับดาวศุกร์และเห็นไหมว่าดาวพฤหัสเนี่ย เขาตรีโกณร่วมธาตุกับดาวศุกร์ กับดาวอาทิตย์ งั้น คู่นี้ก็สวยก็คือพระจันทร์พระพฤหัสแล้วก็พระพฤหัส ศุกร์ อาทิตย์ แล้วก็พระจันทร์ก็โยกหน้าสองดวงนี้เนี่ยคือคุณสามารถไปจับคู่ให้มันเรียกว่าโป๊ะเชะได้ นะครับ นะ ก็ถือว่าชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงดี ในเรื่องโชคลาภนะเพราะว่าดาวตนุ เข้าภพลาภะ แล้วก็วันที่16ซะด้วยใช้ได้เลย คืออาทิตย์ย้ายวันที่15ตอน 10:25 น.นะพอวันที่16เนี่ยพระอาทิตย์ก็เรียกว่าอยู่ในราศีนี้แล้วอยู่ภพลาภะแล้วนะครับ แล้วพระจันทร์กุมลักษ์แบบนี้ก็เรื่องของโชคลาภเนี่ยพระจันทร์กุมลักษ์เนี่ยก็เป็นถือว่าไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีใดก็ตามนะวันนั้นถ้าพระจันทร์กุมลักษ์อ่ะ มันต้องมีโชคลาภ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอาจจะ มีคนเลี้ยงข้าวก็ได้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าสังเกตดูนะลองไปดูปฏิทินดูว่าวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรเข้าราศีท่านเนี่ย เอ้ย มันต้องมีลาภเล็กๆน้อยๆลาภปากก็ยังดีถูกไหมมีคนเลี้ยงข้าวมีคนซื้อของมาฝากเนี่ยอะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสและวันที่16เนี่ยพระจันทร์ก็ยังกุมรักอยู่มันก็มีโชคลาภเช่นเดียวกันนะและมีดาวพฤหัสเล็งเนี่ยดาวพฤหัสให้คุณยาวเลยนะหลายเดือน แล้วก็ชาวลัคนาราศีสิงห์เรื่องของการงานอะไรต่างๆนานาเนี่ย แหมมันพ้นจุด คลาดมาแล้วเนี่ยท่านไม่ต้องกลัวแล้วล่ะครับ นะคือราหูอยู่ตรงนี้ถือว่าดี นะครับ แต่ทีเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยดาวอาทิตย์เข้าไปทับเข้าไปพอดาวอาทิตย์ทับเข้าไปมันเกิดคลาดนะยิ่งมีพระจันทร์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยใช่ไหมวันที่26มิถุนาเป็นไง คลาดจันทร์เพ็ญพอวันที่9กรกฎาคมโทษที26พฤษภาพอวันที่25 9มิถุนาเนี่ยคลาดจันทร์ดับ เนี่ยเป็นลักษณะนี้เข้าไปเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์สัปดาห์นี้มาละเรื่องงานก็เดินหน้าปลอดโปร่งดาวประจำตัวก็เข้าสู่ภพลาภะแสวงหาโชคลาภนะถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียว และดาวที่อยู่ตรงนี้ ได้ตำแหน่งราชาโชคซะด้วย ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ปัสสาวะทัสสะต้ององค์เกณฑ์ชีวะจันทร์ภูมิเมนผ่องแผ้วอีกองค์สุริเยนทรงยศ4สถานเลิศแล้วอันนี้อยู่ในภพที่10ก็ไม่มีนะครับ ปัสสาวะคือมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมากูลอริเขาก็ยังไม่มีอุดมเกณฑ์องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ยังไม่มีแต่ไม่เป็นไรเพราะดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์อยู่ภพลาภะนี่ก็ถือว่าดีแล้วและคู่กับดาวศุกร์คู่สมพลนะเล็งดาวพฤหัสพฤหัสเล็งจันทร์และที่สำคัญนะ16มิถุนาเนี่ย เวลาที่เรา ประสงค์เนี่ย ก็คือ 16 นาฬิกาถูกไหม4 โมงเย็นตอนนั้นเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีมิถุนตกที่ราศีธนู4 โมงเย็นเนี่ยลัคนาจะอยู่ประมาณนี้ ลัคนาจะอยู่ที่ราศีตุลและราศีตุลเนี่ยจันทร์เป็น11แก่ลัคนาถูกไหม ทีนี้แยกทำความเข้าใจก่อนนะว่า เด็กที่เกิดวันที่16 มิถุนาเนี่ย เด็กที่เกิดวันที่16มิถุนาถ้าเกิดเช้าตรู่เลยเนี่ยนะเกิดพร้อมพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย อันนั้นเขาก็จะเป็นชาวลัคนาราศีมิถุนแต่ถ้าเกิดว่าเขาเกิด4 โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะเป็นคนลัคนาราศีตุล ถ้าเกิดว่าเกิดราศีสิงห์ต้องประมาณเท่าไหร่สักประมาณเที่ยง สักประมาณเที่ยงอย่างเงี้ยนะ เขาเรียกว่าอยู่ ประมาณ 11 โมงประมาณเที่ยงเนี่ยต้องอยู่ประมาณนี้แหละเนี่ยงั้นพอ4 โมงเย็นเนี่ยลัคนาก็อยู่ตรงนี้แหละพอลัคนาอยู่ตรงนี้เนี่ยจันทร์เป็น11แก่ลัค เห็นไหม เวลาเราดูเขาเรียกว่าจับเรื่องของ ฤกษ์ยามเนี่ยก็ดูที่ว่าลัคนาว่าเวลานั้นในลัคนาอยู่ไหนลัคนาอยู่นี่ครับจันทร์เป็น11แก่ลัคเห็นไหมและจันทร์ทับลัคนาท่านแบบนี้มันแหม จังหวะเรื่องของดวงชะตาเรื่องโชคลาภเนี่ยลัคนาราศีสิงห์ ถือว่ามาแบบต้นๆ <laughs> นี่ มาแบบต้นๆและดาวพฤหัสเนี่ยเล็งลักเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องโชคลาภตลอดไม่ใช่แค่ วันที่16มิถุนาเท่านั้นเนี่ยเห็นไหมดาวมันส่งเสริมหลายดวง มีหลายจุดที่ว่ามันพ้นและดูดิดาวเกตอยู่ภพกระดุมพระแบบนี้ก็ไหว้พระขอพรก็อาจจะได้เขาเรียกว่า มีโอกาสได้เลขได้อะไรมาจากตรงนั้นก็เป็นไปได้นะเช่นเดียวกันนะทีนี้ก็อย่างที่บอกสรุปอีกครั้งก็พระจันทร์สวยสุดเด่นสุดในวันนั้นนะ16มิถุนายนนะพระจันทร์ เป็น11แก่เวลา เขาเรียกว่าเวลา4 โมงเย็นนั่นแหละนะและเนี่ยกลุ่มรักท่านแล้วก็เล็งดาวพฤหัสเชื่อมโยงกับตรงนี้เนี่ย4ดวงแล้วนะ แต่ของท่านเนี่ยก็อย่างที่บอกมันมีจุด ตรงนี้ก็ไม่ประมาทเพราะว่าวันพุธ บริวารอายุเดชสีเห็นไหมคราวที่แล้ว1มิถุนาเป็นไง ออกวันอังคารบริวารอายุเดชสีนี่5มาถูกไหม แล้วคราวนี้บริวารอายุเดชสีสีเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วพอสีมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เขาก็มาเหมือนกันแต่ก็เขาเรียกว่าท่านก็ต้องไปจับคู่ให้มัน เรียกว่าให้มันโป๊ะเชะเรื่องนี้ดวงใครดวงมัน เราจะไปแบบ คนที่ถูกคนที่ไม่ถูกมันไม่ใช่แต่มันเป็นลักษณะว่าดวงใครดวงมันใครจับคู่ถูกก็ได้เยอะหน่อยแต่ถ้าเกิดใครเขาเรียกว่า เผื่อไว้หลายๆทางมันก็เฉลี่ยถูกไหมมันก็มีโอกาสครับแต่ว่าเรื่องของโชคลาภมาแล้วเรื่องการงานก็ไม่มีปัญหาเพราะดาวประจำตัว พ้นจากราหูไว้แล้วพอราหูอยู่ตรงนี้ราหูเขาก็มีกำลัง ไม่เจอคลาดคือต่างคนต่างเป็นคลาดของกันและกันนะอาทิตย์กับราหูเนี่ย พอแยกออกมามันก็เหมือนกับว่า พักยกอะ <laughs> นะเขาเรียกว่าเป็นดาวดีทั้งคู่แต่ดันพอมาอยู่รวมกันแล้วไม่ดีตอนนี้เขาแยกออกจากกันแล้วพอแยกออกจากกันเนี่ยดวงของท่านก็สดใสขึ้น โดยพื้นฐานนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคอ่ะภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์การงานเดินหน้านะโชคลาภปรากฏ นะครับสุขภาพเป็นไงสุขภาพก็ยังดีอยู่นะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเล็งลักอย่างนี้ถือว่าโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไม่ประมาทสถานการณ์เรื่องโรคภัยไข้เจ็บมันก็ยังดูรุนแรงอยู่นะครับก็ขอฝากทุกท่าน ระมัดระวังตัวนะช่วงนี้ก็สวมหน้ากากล้างมือ เว้นระยะห่าง นะแล้วถ้าเกิดว่า เรื่องของวัคซีนนะอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของท่านแต่ส่วนใหญ่เขาก็ฉีดกันหมดฉีดกันแล้วเนาะ นั้นก็แต่เรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องของใครของมันเป็นเรื่องส่วนตัว บางคนน่ะก็คือทุกคนน่ะอยากจะฉีดนั่นแหละแต่ว่ามันก็ติดปัญหา โรคประจำตัวนะสุขภาพไม่แข็งแรงอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง พิจารณาเป็นรายๆไปนะครับจะมาบอกว่าเอ้ยดวงฉีดวัคซีนได้ฉีดไม่ได้มันไม่ใช่นะครับมันต้องเป็นลักษณะพิจารณาอันนี้เป็นเรื่องของทางการแพทย์นะถ้าท่านมีโรคประจำตัวอยู่ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ว่าฉีดได้ไหมถ้าฉีดตัวไหนดีวัคซีนแบบไหนดีอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่า ยังฉีดไม่ได้เพราะว่าวัคซีนที่มีอยู่ตอนนี้มันอาจจะเสี่ยงสำหรับท่านบางทีมันก็ต้องรอนะแต่หรือถ้าเกิดว่ามันได้มันไม่มีปัญหาอะไร ก็ฉีดเพราะว่าการฉีดเนี่ยทุกคนก็คือ มันเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่มันทำให้เขาเรียกว่ามันเปิด ประเทศได้เร็วขึ้นอ่ะเอาง่ายๆนะมันทำให้ชีวิตกลับมาเหมือนเดิมการทำงานอะไรอย่างเงี้ยจะได้เหมือนเดิมมันจะได้ความก้าวหน้าขึ้นไปแล้วเห็นไหมดวงชะตาท่านโดยส่วนตัวนะดวงของท่านมันก็คือมันมาแล้วโอกาสเรื่องของโอกาสโชคลาภธุรกิจการงานอะไรต่างๆนานา มาดีแล้วนะเรื่องคู่ครองอะไรก็ดูแล้วไม่มีปัญหาทิศทางโอเคอาจจะต้องรอดาวพุธย้ายสักนิดนึงนะพอดาวพุธย้ายไปเนี่ยก็จะได้ว่า 100% ในเรื่องของคู่ครองคนรักการติดต่อเจรจาหรืออะไรเงี้ยก็จะตามมานะคือตอนนี้ราหูเขาก็อยู่กับดาวพุธอยู่มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเป็นคู่ศัตรูไงนะอันนี้ก็อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะภาพรวมโชคลาภนะ ก็ว่ากันไปแต่ละท่านนะเรื่องสุขภาพผมดูแล้วน่าจะโอเคอยู่นะครับเพียงแต่ว่าต้องไปพิจารณาเหตุผลทางการแพทย์ของแต่ละท่านเหตุผลส่วนตัวของแต่ละท่านนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับขอให้ทุกท่าน ร่ำรวยเงินทองอยู่รอดปลอดภัยปราศจากโรคร้ายนะครับขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันก็เรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะ56บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมี คำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่2ดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ